สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NuNew First Concert Dream Catcher วันนี้เป็นวันที่สองแล้วครับ Day two แล้วนะ อุ๊ย ก่อนอื่น วันนี้อยากรู้ว่าว่า ใครที่มาดูเมื่อวานแล้วบ้างขอเสียงหน่อย เยอะมาก และไหนใครที่มาดูวันนี้เป็นวันแรก อย่ายอมแพ้นะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ทำไมดังพอๆกันเลยล่ะครับ อันนี้คือกรีดเอา feel หรือเปล่า <laughs> ก็วันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตของผมในวันที่สองแล้วนะครับสำหรับนุนิวแล้ว ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกไม่รู้ทำไม <laughs> ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้อยู่บนพระจันทร์คือแบบใจเต้นแบบตุบๆ คือถ้าเอาไมค์จ่อที่หัวใจได้ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงหัวใจของนุนิว แต่มันไม่ได้ยินนะ <laughs> ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มาสองวันรับรองว่าวันนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนและสำหรับใครที่มาเป็นวันแรก ทุกคนจะได้สัมผัสกับประสบการณ์อันยิ่งใหญ่และอลังการหรือเปล่า ไม่รู้อวยไว้ก่อน แต่ใช่ครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน วันนี้ผมก็จะเต็มที่เหมือนเดิม วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทาง live streaming ทุกคนด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าทุกคนจะมาที่หน้างานไม่ได้ แต่ผมสัมผัสได้ถึงความแบบสัมผัสได้ถึงทุกกำลังใจแล้วก็ทุกความตื่นเต้นความรอคอยของทุกคนเลยครับ ใช่ยังไงก็อ้อจริงๆ ถ้าแบบมีใครเปลี่ยนใจยังตอนนี้ก็ยังซื้อทันอยู่นะครับ ถึงแม้คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว <laughs> ยังชวนเพื่อนมาซื้อบัตร live stream ได้อยู่นะ เราอยากให้มีคนมาดูเยอะๆครับ วันนี้ก็คนเยอะเหมือนเดิมเลยอ่ะเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยอ่ะเยอะมาก ดีใจอ่ะที่แบบบัตรสองวันขายดีมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนที่ support และอยากมาดูนุนิวนะครับ ขอเสียงอีกรอบได้ไหมเป็นแบบกำลังใจให้นุนิวครับ ชื่นใจมาก ครับ ก็ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยครับ <laughs> ใช่เราจะขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ทุกท่านนี่ไม่มีคอนเสิร์ต NuNew ในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราเลย ขอเสียงให้โรแลนด์หน่อยครับ นี่ผมเพิ่งย้อมผมมาใช่ไหม กลับไปสระแชมพูม่วงของโรแลนด์ทุกคืนเลยอืมใครย้อมผมโรแลนด์เขามีชมแชมพูม่วงนะครับ ต้องใช้นะ อยากผมสวยเหมือน NuNew ต้องใช้โรแลนด์นะจ๊ะ ต้องใช้โรแลนด์เขามีทั้งแชมพู มีทั้ง treatment mask มีทั้งเซรั่มของผมด้วยนะทำให้ผมนุ่มสลวยสวยเก๋เลยครับ และสปอนเซอร์ท่านต่อไปครับ ขอบคุณ The Concert ครับ เย้ถึงแม้เมื่อวานเราจะพูดแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพูดอีกให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านชื่นใจนะครับ ถ้าอยากจะซื้อบัตรคอนเสิร์ต NuNew ต้องซื้อที่ เยี่ยมเลยท่านต่อไปนะครับขอบคุณเถ้าแก่น้อยครับ เย้ถ้าสาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อย นี่เดี๋ยวทำหน้าเถ้าแก่น้อยให้ดู เป็นน้องเด็กแดงไงที่แบบทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนผม <laughs> แล้วก็ขอบคุณ The Face Shop ครับ เย้ The Face Shop ใจดีแล้วก็น่ารักกับน้องนิวเสมอเลย ถ้าอยากหน้าวันนี้หน้าอะไรดีนะ เมื่อวานเราบอกว่าหน้าฉ่ำหน้า glow ใช่ไหม ถ้าอยากหน้าสวยหล่อน่ารักอ่ะแบบ NuNew ต้องใช้ เลิศครับ และต่อไปครับขอบคุณป๊อกกี้ขอบคุณครับ นึกถึงขนมกรุบกรอบที่หวานและลงตัวอร่อยต้องป๊อกกี้และขอบคุณ TikTok ครับ เย้ TikTok ถ้าเครียดหรือว่าคิดถึงผมก็ได้ ต้องเปิดดูคลิป NuNew ที่ ใช่ NuNew ก็มีคลิปตลกตลกค่อนข้างหลายคลิปอยู่นะใน TikTok นะครับ ไปดูได้นะ และขอบคุณ Spotify เย้ ถ้าอยากจะฟังเสียงเพลงของ NuNew ต้องฟังที่
Spotify
เก่งมากครับ ขาดอะไรไหมนะ
เออ
เอ๊ะหมดแล้วหรือเปล่านะ
อ่า
น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> ยังไม่หมดครับ สปอนเซอร์ท่านสุดท้ายของเราซูเปอร์ซานนั่นเอง กรี๊ดดังเหมือนเดิมเลย โอ้โห เดี๋ยวสปอนเซอร์ท่านอื่นเขาน้อยใจนะ ทำไมท่านนี้เขาได้เสียงกรี๊ดดังกว่าทุกคนเลยล่ะครับ หืม ถ้าอยากมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ต้อง
ซูเปอร์ซัน
ซูเปอร์ซันใช่ วันนี้ก็เห็นใส่มาหลายคนมากๆเลยนะ แต่ชอบอ่ะ ชอบ costume ทุกคนมาก เมื่อวานก็คือแต่งตัวมาสวยมากเลิศมาก มงกุฎวันนี้ไม่แพ้เลย นี่วันนี้เห็นมีคนแต่งเป็นแอเรียล วันนี้เห็นมีคนแต่งเป็นเจ้าหญิงจัสมินด้วย แหม พอรู้แล้วว่ามีเพลงนี่แต่งมาใหญ่เลยนะ อืมวันแต่ว่าวันนี้ครับสำหรับใครที่มาแล้วเมื่อวาน ห้าม spoil คนข้างๆนะ แบบบางทีสมมุติว่านี่สะกิดเนี่ยเธอเธอต่อไปเพลงนี้ต่อไปเพลงนี้ฉันรู้มาฉันดูมา อย่านะห้าม spoil แบบนี้นะครับ เราต้องรอลุ้นไปพร้อมกันนะ <laughs> ครับผม โอเคเรา